ชาว Introvert เมื่อต้องไปสัมภาษณ์งานอาจจะรู้สึกกังวลหรือกดดันเป็นพิเศษ เรามาลองดู สี่ เคล็ดลับสัมภาษณ์งานสำหรับชาว Introvert กันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรก คิดว่าเป็นการทำความรู้จักกัน วิธีหนึ่งที่จะช่วยลดความประหม่าในการสัมภาษณ์งานลงได้สำหรับชาว Introvert ก็คือ การวางกรอบบทสนทนาใหม่ ให้คิดซะว่าเป็นการทำความรู้จักกัน ลองคิดว่าเราได้งานแล้ว และเป็นการคุยและปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องงาน วิธีนี้จะช่วยให้เราผ่อนคลายแล้วก็กดดันน้อยลงได้ค่ะ สอง เตรียมตัวให้พร้อมที่สุด เตรียมว่าเราจะพูดอะไรบ้างเมื่อเริ่มสัมภาษณ์ มีน้ำเสียงที่มั่นใจและท่าทางที่เป็นมืออาชีพ ไม่จำเป็นต้องจดเป็นบทพูดแล้วจำให้หมดทุกคำทุกประโยค แต่ให้จดไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น และที่สำคัญ อย่าลืมเตรียมคำตอบสำหรับคำถามที่จะพบเจอบ่อยๆในการสัมภาษณ์ รวมถึงเตรียมคำถามเพื่อถามผู้สัมภาษณ์กลับด้วย เพื่อให้เกิดบทสนทนาเล็กๆน้อยๆขึ้น สาม มีอุปกรณ์ตัวช่วย ลองดูว่าเรามีอุปกรณ์อะไรที่จะช่วยให้การสัมภาษณ์เราง่ายขึ้นหรือไม่ อย่างบางคนต้องการให้เห็นภาพชัดเจนระหว่างพูด ก็อาจจะมีรูปในมือถือเพื่อใช้ประกอบ หรืออาจจะเป็นสมุดที่เราได้จดหรือวาดอะไรเอาไว้ วิธีนี้จะช่วยให้เราสบายใจในการสัมภาษณ์มากขึ้น และสุดท้ายเป็นตัวเองให้มากที่สุด ข้อดีของชาว Introvert ก็คือ ฟังมากกว่าพูด ดังนั้นพวกเขาจะเป็นผู้ฟังที่ดี ทำให้เมื่อต้องเจอกับคำถามที่ยากๆ พวกเขามักจะคิดอย่างรอบคอบก่อนที่จะตอบ และนั่นอาจนำไปสู่คำตอบที่ดีได้ มากกว่าคนที่ชอบพูดก่อนคิด หรือชอบพูดออกมาโดยทันที ไม่ว่าเราจะเป็นคนแบบไหน จะเป็นคน Introvert หรือจะเป็นคน Extrovert ก็ล้วนมีข้อดีและจุดแข็งที่ต่างกันไป และเราสามารถนำจุดแข็งเหล่านี้มาใช้ในการสัมภาษณ์งาน และการทำงานให้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ